อันนี้เป็นโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่นะคะ ให้บริการคนป่วย รักษาผู้ป่วยทุกโรคเลยนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลนี้สมเด็จเจ้าฟ้ามหิตลาธิเบศรนะคะ ทรงเป็นกำลังสำคัญนะคะ ในการขยายแล้วก็อุปถัมภ์นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ และแห่งนี้ที่แห่งนี้โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ได้มีการจัดตั้งมูลนิธินะคะรางวัลมหิดลนะคะ ในพระบรมราชูปถัมภ์เนาะเหมือนอย่างที่พูดไปแล้วนะคะว่าในแต่ละปีก็จะทรงมีการพระราชทานทุนนะคะ ทุนมหิดลไปเรียนวิชาการแพทย์ที่ต่างประเทศนะคะ เพื่อนำความรู้วิชาการแพทย์ ที่เป็นวิทยาการสมัยใหม่จากต่างประเทศ เข้ามาพัฒนาแล้วก็ปรับใช้ให้ถูกกับคนไทยนะคะ อ่ะอันนี้นะคะ บุคคลคนนี้นะคะ สมเด็จเจ้าฟ้ามหิตลาธิเบศรทรงมีคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างที่นำมาเป็นแบบอย่างคือหนึ่ง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีพระเมตตากรุณา มีความรับผิดชอบ ทรงมีศรัทธายึดมั่นในพระรัตนตรัยนะคะ การว่าทรงมีความนอบน้อมถ่อมตนอ่ะถึงแม้พระองค์จะเป็นกษัตริย์นะคะ แต่ก็ไม่เคยถือตัวว่าตัวเองนะคะ เป็นบุคคลสำคัญไปกว่าคนอื่นนะคะ ทรงใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ แล้วก็ทรงอบรมสั่งสอนบุตรทั้งสามคนนะคะ ให้เป็นคนดีนะคะ ให้เป็นผู้ที่มีความเมตตาและมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ อ่ะอันนี้ในส่วนของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรก็จบลงแล้วนะคะ มีใครสงสัยไหม อ่ะตอบมาได้นะคะ มีใครสงสัยไหมเอ่ย พูดง่ายๆก็คือ สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนะคะ ก็คือเสด็จพ่อของในหลวงรัชกาลที่เก้าและในหลวงรัชกาลที่แปด นะคะอ่ะทีนี้ต่อมานะคะ จะเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่คุณครูนี้อ่ะถามตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อ่ะพูดไปแล้วนะคะครูนี้ถามตั้งแต่เริ่มต้นว่า บุคคลคนนี้คือใคร นะคะ อ่าเด็กๆเกิดที่หลังอาจจะไม่ทราบนะคะ บุคคลคนนี้ชื่อว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือคนไทยนะคะ เรียกกันว่าสมเด็จย่า นะคะ สมเด็จย่า สมเด็จย่าก็คือแม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่แปดนะคะ โดยส่วนมากนะ บางคนอาจจะเคยเห็นภาพสมเด็จย่า นะคะ อ่ะทีนี้ต่อนะคะ สมเด็จย่านะคะทรงมีพระนามเดิมว่าสังวาล นะคะ อ่าทรงเป็นลูกกำพร้าตั้งแต่อ่า แม่ยังเด็กตั้งแต่พระองค์ยังเด็กนะคะทรงกำพร้าพระชนกก็คือกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่ตั้งแต่ยังเป็นเด็กนะคะเมื่ออายุครบแปดพรรษาหรือว่าแปดปีนะคะก็ได้เข้ามาทำงานที่ในวัง ทีนี้ คู่นี้จะคร่าวๆไปก่อนนะคะทีนี้ต่อมานะคะหลังจากที่เข้าไปทำงานที่ในวังนะคะและก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนสตรีวิทยานะคะปัจจุบันชื่อโรงเรียนสตรีวิทยาก็ยังอยู่นะคะเป็นโรงเรียนหญิงล้วนซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะคะ ทรงเรียนในด้านการแพทย์ผดุงครรภ์และ หญิงพยาบาลนะคะก็คือไปเรียนในด้านการผดุงครรภ์หรือว่าการดูแลผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะแล้วก็การให้บริการด้าน พยาบาลต่างๆนะคะ ทรงได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนนะคะไปเรียนต่อวิชาพยาบาลที่ต่างประเทศ ถ้าใครเคยดูปฏิทินนะคะในแต่ละปีนะคะจะมีภาพปฏิทินภาพนี้ปรากฏขึ้นมานะคะภาพปฏิทินในที่นี้นะคะมีทั้งในหลวงรัชกาลที่แปดในหลวงรัชกาลที่เก้าและก็พี่สาวของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะนั่งอยู่ด้วยกันแต่ไม่เห็นรูปของพ่อนะคะก็คือไม่เห็นรูปของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเมื่อกี้เลยน่าแสดงว่าพระองค์สวรรคตแล้ว เมื่อพระองค์สวรรคตแล้วสมเด็จย่าทรงเลี้ยงลูกคนเดียวทั้งสามพระองค์นะคะ และลูกสองพระองค์ก็ยังได้เป็นกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ นะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ ทรงเป็นพระราชชนนีนะคะซึ่งมีพระราชโอรสคือรัชกาลที่แปดนะคะสืบราชสมบัตินะคะต่อมานะคะเมื่อในหลวงรัชกาลที่แปดเสด็จสวรรคตแล้วในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะก็ได้เสด็จขึ้นครองราชย์นะคะ ขึ้นเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้า ทีนี้มาดูนะคะในด้านของพระราชกรณียกิจหรือว่างานของสมเด็จย่าที่ทำนะคะในด้านการสังคมสงเคราะห์นะคะทรงห่วงใยนะคะความเป็นอยู่ของ ตำรวจตระเวนชายแดน นะคะแล้วก็ประชาชนที่อยู่ชายแดนนะคะ ทรงนึกถึงความยากลำบากของตำรวจที่อยู่ตามชายแดนนะคะอยู่ตามป่าตามเขาพื้นที่ทุรกันดารแห้งแล้งนะคะ จึงทรงก่อตั้งมูลนิธิสงเคราะห์ตำรวจตระเวนชายแดนและครอบครัว นะคะพูดง่ายๆก็คือสมเด็จย่า ดูแลตำรวจที่เป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ แต่ไม่ได้ดูแลเฉพาะตำรวจที่ปฏิบัติงานเท่านั้น ทรงดูแลทั้งครอบครัวของตำรวจบุคคลคนนั้นนะคะ ช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่ลูกของตำรวจนะคะ ให้ได้รับการศึกษาฟรีนะคะ ดูแลในด้านความเป็นอยู่ด้วยตามที่จะสามารถดูแลช่วยเหลือได้ ทีนี้มาต่อนะคะ ในด้านของการพัฒนาพื้นที่นะคะ ทางฝั่งภาคเหนือนะคะ ทรงได้ไปพัฒนาดอยตุงนะคะ ซึ่งดอยตุงนะคะ ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ สวยมากนะคะ ภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ภาพที่เป็นภาพสีสันสดสวยนะ แต่ถ้าเราสามารถเปิดศึกษาดูได้ในเว็บไซต์นะคะ พิมพ์เข้าไปคำว่าดอยตุงนะคะ เราจะเห็นความสวยงามของบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเปิดรับนักท่องเที่ยวทุกๆวันนะคะ เหตุที่มีการพัฒนาดอยตุงนะคะ เนื่องจากในสมัยก่อนบริเวณดอยตุงเป็นที่อยู่ของชาวเขานะคะ มีการประกอบอาชีพทำไร่เลื่อนลอยนะคะ ทำให้ ภูเขากลายเป็นภูเขาหัวโล้น เพราะว่าถูกทำลายจากการทำไร่ไปเรื่อยๆนะคะ และที่สำคัญผู้ชาวเขาเหล่านี้นะคะ ไม่มีอาชีพนะคะ แต่จะทรงแต่จะมีการปลูกฝิ่นแล้วก็กัญชาขายนะคะ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนนะคะ จึงทรงเข้าไปพัฒนานะคะ แนะนำให้ชาวเขาหันมาทำการเกษตรแบบ ปลูกผักหรือว่าปลูกพืชเมืองหนาวนะคะ เพื่อใช้เป็นสินค้าเข้ามาจำหน่ายนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ สินค้าจากมูลนิธินะคะ แล้วก็จาก ทั้งโครงการหลวงแล้วก็จากผลผลิตของชาวเขานะคะ ได้นำมาขายตามท้องตลาดนะคะ อย่างกว้างขวางทำให้ประชาชนชาวเขามีอาชีพมีงานทำนะคะ และที่สำคัญเป็นรายได้ที่สุจริต นะคะ ทีนี้ไปต่อนะคะ เมื่อกี้พูดในเรื่องการในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ การสังคมสงเคราะห์นะคะ ทีนี้มาพูดในเรื่องของด้านการแพทย์นะคะ ทรงก่อตั้งมูลนิธิต่างๆนะคะอ่ะเช่นมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ หรือเรียก สั้นๆว่ามูลนิธิพ อ่ะ พอสว นะคะส วนะคะในปัจจุบันนะคะมูลนิธินี้ก็ยังคงอยู่และออกให้บริการเกือบทุกวันนะคะถ้าใครเคยดูข่าวในพระราชสำนักเนาะตอนเย็นนะคะแต่เด็กจะเห็นว่าเออก็จะมีรายงานในเรื่องของมูลนิธิพอสวนะคะซึ่งมูลนิธินี้นะคะจะออกนะคะตรวจเยี่ยมและให้บริการนะคะ ประชาชนหรือบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ทุกครั้งที่พระองค์เสด็จออกไปหรือหน่วยแพทย์อาสาเสด็จออกไปนะคะก็จะไปให้ก็จะออกไปให้บริการนะคะในการตรวจรักษาทางด้านการแพทย์ฟรีนะคะ ประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จนะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานะคะ ทางมูลนิธิจะออกให้ทั้งหมด นะคะ ทำให้ในปัจจุบันมูลนิธินี้นะคะได้รับการ สนับสนุนแล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นมูลนิธิที่ ทำงานโดยไม่หวังผลประโยชน์นะคะ มีการจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสา ทางอากาศขึ้น คำว่าแพทย์อาสาทางอากาศนะคะหมายถึง บางทีนะคะเมื่อประชาชนเกิดการเจ็บป่วย ผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะจากหรือว่าอยู่บนภูเขาสูงบางทีการเดินทางด้วยรถยนต์อาจจะเป็นอุปสรรคนะคะจึงมีการ จัดหน่วยแพทย์อาสาที่ใช้เครื่องบินนะคะในการนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีนะคะ อ่ะทีนี้ต่อมานะคะในด้านพระพุทธศาสนา นะคะทรงศึกษาธรรม และก็มีการปฏิบัติธรรมมาโดยตลอดนะคะทรงยึดมั่นในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ทรงอาราธนานะคะให้สมเด็จพระญาณสังวรนะคะสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนนะคะ เรียบเรียงหนังสือเรื่องวิธีปฏิบัติตนให้ถูกต้องทางธรรมนะคะและก็ให้พิมพ์ไปแจกจ่ายแก่ประชาชนนะคะ ทรงให้มีการบรรยายธรรมทางสถานีวิทยุนะคะ อ่ะทีนี้มาดูว่าคุณธรรมที่ควรยึดเป็นแบบอย่างนะคะของสมเด็จย่ามีอะไรบ้าง นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะอ่ะคุณนี่ขยายความในเรื่องมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะคะมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะคะอ่าจัดตั้งขึ้นนะคะเพื่อส่งเสริมผลผลิตชาวเขานะคะมีการส่งเสริมในด้านการ อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น การทอเสื้อผ้าชาวเขานะคะ การปลูกกาแฟปลูกผลไม้เมืองหนาวนะคะ สร้างรายได้ให้กับ คนที่อยู่บนภูเขานะคะ ทีนี้มาดูนะคะ คุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างของสมเด็จย่านะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างคือหนึ่ง ทรงเป็นบุคคลที่มีความใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ก็คือมีความขยันอ่ามีความมั่นคงขยันภาคเพียรในการเรียน สองมีพระเมตตากรุณา สามมีความรับผิดชอบนะคะคุณครูนี้ถามกับเด็กๆว่า คุณธรรมสามข้อนี้ของสมเด็จย่า เด็กๆสามารถนำมาปฏิบัติตามได้ไหมคะ คิดว่านำมา
ได้ครับ
อ้าได้ใฝ่เรียนรู้เด็กทำตามได้ไหมใฝ่เรียนรู้ข้อที่หนึ่ง
ได้ค่ะ
ได้นะคะความรู้นะคะคุณครูเป็นผู้แนะนำแต่คนที่จะปฏิบัติตามและเกิดประโยชน์สูงสุดก็คือเด็กๆเองนะคะทีนี้มาดูข้อที่สองมีเมตตากรุณาเนี่ยทำตามได้ไหม
ได้ครับ
เออได้นะคะเมตตาเมตตาต่อใครล่ะเมตตาหลักๆเลยเมตตาต่อตัวเองก่อน คำว่าเมตตาต่อตัวเองก็คือรู้จักการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองรู้ว่าอะไรไม่ดีก็อย่านำมารับประทาน นะคะรู้ว่าอะไรไม่ดีนะคะในด้านพฤติกรรมก็อย่าทำนะคะเมื่อเมตตาต่อตัวเองแล้วก็เมตตาต่อผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายต่อเพื่อนมนุษย์เพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะคะต่อมามีความรับผิดชอบทำตามได้ไหม
ได้ครับ
อ่า รับผิดชอบในที่นี้หมายถึงถ้ามาที่โรงเรียนหรือเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน เมื่อครูให้งานให้การบ้านก็รีบทำให้เสร็จซะ มีเวลาทำคือทำให้เสร็จให้เรียบร้อยแล้วส่งคุณครูก็จะให้คะแนนนะคะเมื่ออยู่บ้านหลักๆเลยให้รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองนะคะที่ได้รับมอบหมายหรือหน้าที่ที่พอจะทำได้นะคะเช่นการกวาดบ้านถูบ้านทำได้ไหมรดน้ำต้นไม้ทำได้ไหมทำได้ นะคะอย่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณแม่หรือผู้ใหญ่นะคะ ทีนี้เขาถามว่าเราปฏิบัติตามแบบอย่างของสมเด็จย่าได้อย่างไรก็คือมันอย่างที่ครูนี้อธิบายเพิ่มเติมมาแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ อ่าในด้านของการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะ การรู้จักเสียสละนะคะ ในสิ่งเหล่านี้เราสามารถทำได้ อ่า stop ก่อน นะคะ อ่ะทีนี้ครู